ส่วนช่วงท้ายของรายการในวันนี้ครับพาคุณผู้ชมไปพบกับผลิตภัณฑ์หนึ่งต้องบอกเลยว่าว้าวมากๆเลยนะครับกับ
อา ค่ะ
Just Wow นั่นเองคุณผู้ชมครับอะไรก็ตามที่ทานเข้าไปต้องบอกเลยว่าเคี้ยวเพลินๆเลยคุณผู้ชมครับซึ่งแน่นอนว่าผลิตภัณฑ์ของเราในวันนี้มีให้เลือกกันแบบหลายอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
เมนูหมูเพลินครับปลาเพลินข้าวเพลินที่ทานอร่อยทานกับข้าวก็อร่อยเคี้ยวเล่นๆก็เพลินๆอร่อยด้วยเช่นเดียวกันนะครับอย่างแรกเลยคุณผู้ชมครับคือหมูเพลินนั่นเองเดี๋ยวให้น้องดาวช่วยหยิบให้ดูเลยนะ
อืม ค่ะ ค่ะหมูเพลินคือแบบไหนอามีข้าวเพลินหมูเพลินคืออันนี้ค่ะ
หมูเพลิน นี่นะเดี๋ยวให้เปิดให้ดูสดๆเลยคุณผู้ชมครับอย่างหมูเพลินนะครับเป็นน้ำพริกกากหมูรสอร่อยจัดจ้านครับใช้กากหมูเจียวใหม่กรอบทุกกระปุกหอมกลิ่นน้ำมันน้ำสมุนไพรตำแบบสดๆด้วยคุณผู้ชมครับนี่
โอ้โฮ น่าทานมากๆเลย โอ้โฮต้องบอกเลยนะคะว่า กลิ่นนี่คือหอมเย้ายวนมากขนาดดมใส่แมสนะคะ
ใช่ นี่คือเต็มกระปุกด้วยนะคือแบบว่าเคี้ยวกันเพลินๆเลยใครที่ชื่นชอบคุณผู้ชมครับสามารถทานได้
อา ค่ะ
โดยเฉพาะทานกับข้าวสวยร้อนๆอันนี้ก็เหมาะมากๆเลยนะฮะ
ใช่คือทางแบรนด์เนี่ยเขาบอกเลยว่าใครเป็นแฟนกากหมูนะคะ ต้องห้ามพลาดแน่นอนเลยค่ะ เพราะว่าน้ำพริกกากหมูนี่คือเจียวแบบกรึบๆเลยนะเออ
ใช่ครับ ใช่เขาบอกว่ากรอบมากที่สำคัญคือไม่อมน้ำมันด้วยครับทานได้แบบสบายใจกันด้วยนะ
ค่ะ เออใช่กินแล้วไม่อ้วนนะคะสำหรับสายรักสุขภาพ
อ่ะ ไปดูเพลินที่2กันหน่อยคุณผู้ชมครับกับปลาเพลินนั่นเองนะฮะ
ค่ะ อาปลาเพลินตัวนี้ค่ะ
นี่ปลาเพลินตัวนี้ครับทำมาจากกลิ่นหอมนะครับปลาช่อนรมควันครับแกะเฉพาะเนื้อปลาช่อนนะครับคั่วกับสมุนไพรในสวนครัวปรุงรสกลมกล่อมอร่อยแน่นอนครับนี่ทำมาจากปลาแบบนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องก้างเลยเพราะเขามี่การแกะออกมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่
โอ้โฮ ใช ค่ะ โอ้โฮหอมมากๆเลยนะคะ เขาบอกว่าปลาช่อนเนี่ยใช้ปลาจากแหล่งธรรมชาติด้วยนะคะรมควันด้วยวิถีภูมิปัญญาแบบพื้นบ้าน
ใช่ อืม
บอกเลยว่ากลิ่นหอมแบบเย้ายวนมากๆสำหรับใครที่ต้องการทานมื้อเที่ยงเนี่ยคือรับรองทานอันนี้คืออิ่มอยู่อร่อยแน่นอน
ใช่แล้วนะครับสามารถพกพาไปได้ทุกที่ทุกเวลาด้วยเหมือนกัน
อา ใช่ค่ะ
ไปดูเพลินสุดท้ายกันหน่อยครับกับข้าวเพลินนั่นเองนี่ข้าวเพลินแบบนี้เลย
ค่ะเพลินสุดท้ายค่ะ อา ข้าวเพลินนะคะ
ต้องบอกคุณผู้ชมว่าอันนี้เต็มกระปุกแน่นมากๆเลยใครที่อยากจะทานเป็นแบบว่าของเล่นหรือว่าเป็น snack ก็สามารถที่จะทานได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับใช้ข้าวหอมมะลิแดงครับแล้วก็ข้าวก่ำอินทรีย์ทอดด้วยเทคนิคพิเศษไม่อมน้ำมันแล้วก็สำคัญกรอบมากๆเลยคั่วสมุนไพรในสวนครัวครับเติมความเพลินด้วยหมูหยองแล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์บอกเลยว่าทั้ง3เมนูอร่อยกันแบบเพลินๆเลยไม่ว่าจะเป็นหมูเพลินปลาเพลินนะครับแล้วก็ข้าวเพลินด้วยยืนหนึ่งเรื่องของความอร่อยครับแน่นอนว่าความอร่อยแบบนี้มีการันตีแน่นอนเพราะว่ามีคน่
โอ้โฮ ค่ะ อา ค่ะ อา ใช่ ใช
ซื้อกันไปเยอะมากๆและเขาก็บอกมาแล้วด้วยเหมือนกัน
อะต้องให้พี่ยศเลือกพี่ยศชอบอันไหนคะไม่ว่าจะเป็นข้าวเพลินหมูเพลินหรือว่าปลาเพลินค่ะ
จริงๆถ้าในมุมแบบนี้ทานเล่นๆก่อนนะคุณผู้ชมต้องข้าวเพลินก่อนเลย
ใช่อันนี้คือบอกเลยว่าทานเป็น snack ได้ทานระหว่างวันเป็นของเล่นแบบกรึบๆได้เพราะดูเมล็ดข้าวเม็ดข้าวที่เขาเอามาคั่วเนี่ยนะคะ
ใช่ อืม ครับ
บอกเลยแค่ดูแค่ภาพนะคะ
เนี่ย ต้องบอกคุณผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตให้คุณผู้ชมได้เห็นกันแบบเต็มๆเลยนะนี่
กรอบแน่นอน อา ใช
คือเต็มกระปุก่มากเต็มกระปุกมากมีทั้งเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะมีข้าวอ่ะ
อะ อดใจไม่ไหวขออนุญาตคุณผู้ชมนะคะเปิดแมสชิมสักนิดหนึ่งขออนุญาตชมเป็นข้าวเพลินละกัน
ได้เลยชิมเลย ครับ
อะ มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ด้วย
ใช่มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์มีข้าวก็จะมีข้าวหอมมะลิแดงครับแล้วก็มีข้าวก่ำอินทรีย์ที่ทอดด้วยเทคนิคพิเศษมีความกรอบกรอบไหม
ค่ะ อื้อฮือ กินแล้วแบบกรึบๆเลยแล้วมีเม็ดมะม่วงหิมพานต์เข้ามาข้างในด้วยนะคะคุณผู้ชม
ครับ ใช่แล้วก็คลุกเคล้า
บอกเลยว่าแล้วก็มีหมูหยองด้วย
ใช่ถูกต้องคลุกเคล้าด้วยหมูหยองเพราะฉะนั้นสามารถที่จะทานเล่นได้นะครับไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ไหนก็ตามก็สามารถจะทานเล่นได้รถติดไฟแดงอยู่นี้ฝนตกหนักก็สามารถหยิบขึ้นมาทานอร่อยๆเพลินๆได้ด้วยนะฮะ
ค่ะ อืม ใช่แล้วที่สำคัญนะคะกระปุกของเขาเนี่ยคือออกแบบมาตอบโจทย์สำหรับคนเร่งรีบเพราะว่าอยู่ทนแบบทนทานแข็งแรงแน่นอนสามารถปิดได้สะดวกคือไม่เลอะคือแม้ว่าเราจะมีการแบบเปิดฝาแล้วปิดเนี่ยยังไงก็ยังแน่นค่ะคุณผู้ชมคือรับรองใช่รับรองว่าเอาไปกินระหว่างวันเนี่ยคือได้แน่นอนอีกอันนึงอะ
ครับ ใช่ไม่ต้องโกหกด้วย ใช่ ครับ
ไหนๆก็เปิดแล้วนะขออีกสักนิดนึงนะคะคุณผู้ชม
<laughs> ติดใจอ่ะติดใจอ่ะ
ใช่หมูเพลินค่ะหมูเพลินในเรื่องนี้หมูเพลินนี่คือเขาทำมาจากกากหมูใช่ไหมคะพี่ยศ
เนอนี่เดี๋ยว ใช่ครับผมผ่านการเทคนิคการทอดเทคนิคพิเศษเพราะฉะนั้นเองแน่นอนว่าอร่อยกรอบและก็ไม่มันด้วยเหมือนกันอย่างที่บอกไปคุณผู้ชมครับรีวิวคนสั่งซื้อกันเยอะมาก
อืม โอ้โฮ ค่ะ อื้อฮือ
บางคนเนี่ยสั่งซื้อกันไปแล้วครับสั่งซื้อซ้ำเลยเพราะความติดใจแบบนี้กับร้าน
ค่ะ
Just Wow นั่นเองนะฮะ
คือเผ็ดกำลังพอดีนะ ก็ไม่ได้จัดจ้านขนาดนั้น
ใช่
แล้วรู้สึกว่าทานแล้วเนี่ยน้ำมันไม่เยอะเลยคือกินรู้สึกว่าสาย
ใช่
healthy รักสุขภาพแบบเราเนี่ยคือกินได้
เนี่ย คือรีวิวมาเยอะมากหลายๆคนเนี่ยซื้อไปแล้วครับอยากซื้อตอนแรกซื้อลองสักกระปุก2กระปุกก่อนไงแต่พอซื้อไปปุ๊บติดใจรสชาติความอร่อยครับก็เลยมีการสั่งซื้อซ้ำกันมาเยอะแยะมากมายเลยที่สำคัญเขาปรุงรสด้วยน้ำตาลดอกมะพร้าวอินทรีย์ครับแล้วก็ดอกเกลืออินทรีย์รสชาติอร่อยมีคุณภาพต้อง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
just wow เท่านั้นนั่นเองนะฮะ
เออใช่นะคะ ก็แนะนำเลยใครที่อยากทานนะก็ได้หมดเลย
ใช่แล้วนะครับที่สำคัญมารายการของเราในวันนี้ครับแน่นอนว่าต้องมีโปรโมชั่นแน่นอนนะครับจัดไปให้เลยคุณผู้ชมปกติเนี่ย1กระปุกราคา129 บาทแต่วันนี้ครับให้ซื้อไปเลยครับ5กระปุกด้วยกันจัดเซตไปเลย5กระปุกในราคา645
ค่ะ
บาทรับฟรีไปอีก1กระปุกไปอร่อยกันแบบเพลินๆได้เลยนะฮะเพราะฉะนั้น
โอ้โฮเรียกได้ว่าซื้อ5แถม1ถูกต้องไหมคะ
ใช่ 5แถม1กันไปเลยจุกๆเลยคุณผู้ชมครับสามารถจัดกันไปเต็มๆสามารถซื้อไปฝากครอบครัวก็ได้หรือว่าซื้อไปทานเองก็ได้เชื่อว่าทานคนเดียวเนี่ยแป๊บเดียวก็หมด
ค่ะ อา
5-6 กระปุกแบบนี้นะฮะ
ใช่หรือว่าใครนะคะอยากจะลองหยิบไปทานก่อนสัก1กระปุกอะจะลองก่อนไม่ว่าจะเป็นข้าวเพลินปลาเพลินหรือว่าจะเป็นหมูเพลินเนี่ย 1 กระปุกก็สามารถซื้อได้เหมือนกันในราคา 129 บาทอา
ใช่แล้ว ใช่นะครับ 129 บาทเพราะฉะนั้นใครที่สนใจสั่งซื้อได้เลยครับเบอร์โทรขึ้นอยู่ LINE แอดขึ้นอยู่ที่หน้าจอด้านล่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ 064-241-7944 นะครับหรือว่า
ค่ะ
Line Official @justwow นั่นเองว้าวสะกดด้วย
ใช่
W O W W W 3 ตัว่ต่อท้ายด้วยนะฮะ
ใช นอกจากนี้นะคะร้าน Just Wow เนี่ยนะคะเป็นอาหารไทยค่ะสไตล์ Home Chicken คือเรียกได้ว่า Homemade เลย และสำหรับคนที่รักสุขภาพเนี่ยต้องห้ามพลาดเลยนะคะใครที่สาย
ใช่
healthy อยากกินกากหมูอยากกินข้าวที่มีการทอดกรอบแบบนี้นะคะก็
อืม ใช่ครับ
ไม่อ้วนแน่นอน เพราะว่าเขาเนี่ยคือดาวลองชิมมาแล้ว
ถูกต้อง
รับรองว่ากินแล้วไม่รู้สึกผิดค่ะ ใครที่รักสุขภาพเนี่ยสามารถทานได้เหมือนกัน
<laughs> ถูกต้อง
นอกจากนี้ค่ะที่ร้านของเขานะคะก็ยังมีเมนูอาหารที่แตกต่างประจำวันในแต่ละอาทิตย์ไม่เหมือนกันด้วย
ครับ
ใครสนใจนะคะสามารถเข้าไปดูได้ติดตามได้ค่ะ ที่ Instagram นะคะ just_wow ค่ะ wow นี่คือมี
W
W O W W W มี 3 ตัวนะย้ำกันอีกทีหนึ่งเผื่อใครหาไม่เจอ
ใช่แล้วครับ
หรืออาจจะไปติดตามทาง Facebook ได้นะคะ Facebook just wow W 3 ตัวเหมือนกันค่ะสามารถติดตามได้เลย
ใช่แล้วนะครับย้ำโปรโมชั่นคุณผู้ชมครับ5กระปุกแถมไปเลย1กระปุกในราคาเพียง645 บาทก็สามารถที่จะซื้อไปแล้วก็ทานเพลินๆกันได้เลยทั้ง3แบบไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
หมูข้าวเพลินนะครับมีหมูเพลินแล้วก็มีปลาเพลินด้วย
แล้วก็ปลาเพลิน
อร่อยได้ไม่รู้สึกผิดกันด้วยอร่อยกันแบบเพลินๆไปเลยนะฮะ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะราคาแค่นี้ซื้อ5แถม1ในราคา645 บาทคุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วนะ
ใช่นะครับ
รีบด่วนเลยหรือว่าใครอยากลองไปทานก่อน1กระปุกก็ได้129 บาทค่ะ
ใช่แล้วนะครับก็ช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนะครับสามารถไปติดต่อสอบถามกันได้หรือถามโปรโมชั่นอะไรเพิ่มเติมก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้รวมไปถึงรีวิวก็สามารถเข้าไปดูได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ